อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เอามีของให้ เป๊ปซี่
ค่ะ
เป๊ปซี่ครับ
น่าเป็น
แล้วก็
อีหยัง
<laughs> มีของให้
เออ
โชว์ดูโชว์ดู เอาขึ้นมาโชว์หน่อย
เอา
นี่ครับ <laughs> ซองผ้าป่าอุ้ย
ดีใจจัง
10 ซองครับ ให้คุณตันเอาไปแจกนะครับ
อยากให้พี่น้อง
ให้คุณตันไปแจก
พี่น้องคนละซอง
ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆของเขานะครับ พอดีเป็นซองผ้าป่าของวัดสะพังทองหนองปลาขาวนะครับ ที่ผมไปทำคลิป รถ ขนต้นไม้ใหญ่ครับ ไปปลูกครับ ผมพอดี หลวงพ่อนะครับ หลวงปู่นะครับ อยากจะให้
เหลือ
แกจะทำเป็นซองผ้าป่าด้วยนะครับ ผมผ้าป่าปลูกต้นไม้ครับ ผมก็เลยร่วมเอามา100 ซองนะครับ ผมเพื่อเอามาแจก เพื่อนๆนะครับ พี่ๆทีมงานที่เรารู้จักครับ ผม เมื่อกี้เพิ่งไปแจกมา ทีมงานเทวดาสัญจรครับ
บ่เหลือบ่รอด
ก็จะเอาไปแจกที่ทีมงานของคุณนุ้ยด้วยครับ อันนี้คุณตันให้ไป10 ซอง
ทำไมเราคนเดียวเราได้ตั้ง10แล้วคุณ
คุณนุ้ยจะให้ไป 20 ซอง คุณนุ้ยจะให้ไป20 ซองครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ภารกิจของเราอีกแล้วครับ จะไปส่งหินนะครับผมหิน3-4ครับ ของเสียโจ้ครับผมเห็นปะคุณตัน ของพี่โจ้อ่ะ ของพี่โจ้ครับ
สยาม
ยิ้มสยามนะครับ
คนครับ
ที่จังหวัดอุดรธานี ได้ไหมเนี่ย
ไปต่อ
ไปตัว
วัน
ไป ยืนทำไมสิ เมื่อกี้คุณตันว่าไงนะ
คือน่ารักแถมมีซองผ้าป่าให้พร้อม
<laughs> น่ารักจังเลยมีซองผ้าป่าให้ด้วยดิ
จ้ะ แจกบุญแจกบุญ พี่น้องก็นำมาค่ะจากซอง จากซองนี่
10 ซอง
สาธุ
พี่น้องครบวะ
อ่ะ
10 ซองครบวะ
แจกพี่น้องคนละซอง
พี่น้องคนละซองนะครับ เหลือแสดงว่าเหลือตอนนี้อยู่70 ซองนะครับ ผมก็ต้องเอาไปแจก ทีมงานที่ผมรู้จักนะครับ ก็แจกไปวันที่1ครับ
หนึ่งที่จะหอนนี่บ่
1 พฤษภาคมเลยแหละ
อีก10 วันเองนี่คุณ
10 วัน
10มื้อ
เอาไปแจกแล้วปุ๊บเราก็ สัก ใกล้ๆจะถึงวันก็ไปเก็บ
10 วัน
อย่างเวลาเพิ่นทำใจก่อนครับแจกให้เพิ่นแต่มือนี้ไป ให้เพิ่นทำใจก่อน
ซองละพัน ซองละพัน ระดับ
ว่าละแล้วแต่ศรัทธาครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ
อ่ะ
การทำบุญเนี่ย
ไปค่ะ
ไม่ได้จำเพาะเจาะจงนะครับ ว่าจะทำเท่าไหร่นะครับ วันนี้ช่วงนี้ก็ บุญเยอะครับช่วงนี้
มีไอ้พระอาจารย์กำลังยังมา คน
มีพระ
พระดัง
หลวงตาบุญชื่นครับผมกำลังเดินทางมานะครับ ธุดงค์มา เดินทางไกลครับเพิ่นเดินทางไกลนะครับว่า ภาษาพระเพิ่นก็เอิ้นเดินธุดงค์นะครับเดินธุดงค์
กับอากาศ
แต่ว่าพระธุดงค์ทุกวันนี้
ร้อน
ไม่ได้เดินตามป่าตามดงครับ เดินตามถนนคอนกรีตร้อนๆครับรองเท้าไม่ต้องใส่ครับ
โอ้บ่ใส่ได้อยู่ติ
เดินไปเลยฮะ
ไม่ใส่ไม่ได้หรอกคุณดูหน่อยสิ
เอา
ย่างลงไปก็
ตะกี้หมู่อ้ายยางมาใส่อีหลีเหรอ
ตะกี้เนาะ
นะ
<laughs> ซ้ำยางทั้งทานแต่
ตอนผมบวชนะ ไม่ใส่รองเท้าเดินได้นะ
เดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้หรอก
แต่ตอนนี้เนี่ย ขนาดยาง บ่ใส่เกิบนี่ย่างไปหน้าบ้านยังย่างบ่ได้เอา มันอยู่ที่การฝึกครับอยู่ที่การฝึกนะ เมื่อก่อนนี่ไม่ได้ใส่รองเท้าครับ วัดที่ผมอยู่เข้ามาในหมู่บ้านห่างกันประมาณ3 กิโลครับเดินทุกวัน
ยาง3 โล
แมนยางซุมือ
อันนี้จักโลนี่
แล้วก็หินลูกลังพร้อมยางนี่หน้าหนาวพร้อม <laughs> หน้าหนาวพร้อมยาง
พื้นคอนกรีตหน้าหนาวเนาะ
อยู่แล้วที่แรกเจ็บ พอยางไปยางมามันตีนห้องมันกระด้านนะครับ
อ่า
มันกระด้านมันก็สู้ได้นะครับสู้ได้ทนได้
อาจารย์ซุปเปอร์ยาวคนได้
ทนได้ครับเมื่อก่อนนี้ แต่ทุกวันนี้นี่โอ้ย ขนาดยาง บ่ใส่รองเท้าเนี่ยยางไป น้อยเดียวยังเจ็บตีนนะครับผมยังเจ็บตีน มันเป็นความเคยชินของมัน นี่แหละถนนห่อนๆนี่แหละยางเลย
พี่มาเยอะจัง
เราจะเห็นความแตกต่างนะครับวันนี้สาวตั๋นนะครับ
ทำไมคะ
สาวตั๋นเต่าเทอร์โบของเรา
เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
ว่า เป็นยังไงบ้างครับหน้าตาทุกวันนี้
เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
สวยขึ้นนะครับ
เหมือนเดิมค่ะ
น่ารักขึ้นนะครับที่เห็นก็คือมัดผมครับ <laughs>
ไม่ได้มัด มัดเยอะ
มัดตรงไหน
มัด มากองว่าจอหนา
มัดตรง น่ารักครับน่ารัก
ขอบคุณค่ะ